ฮัลโหล วันนี้ออสการ์จะชวนคุณผู้ชมทำข้าวกล้องผัดกุ้ง ซึ่งคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นข้าวกล้องเปล่าๆ หรือข้าวกข43 ซึ่งเป็นข้าวขาวน้ำตาลต่ำ หรือจะใช้ไรซ์เบอร์รี่เปล่าๆในการผัดสูตรนี้ก็ได้นะจ๊ะ แต่ในตู้เย็นบ้านออสการ์เหลือกข43อยู่หน่อยก็เลยเอามาผสมกับข้าวกล้องเลยจ้ะ เทคนิคที่ทำให้ข้าวผัดอร่อยมากเหมือนมาจากเหลาก็คือต้องนำข้าวไปแช่ตู้เย็นก่อน1คืนเนี่ยจ้ะเสียงข้าวก็จะเป็นแบบนี้ก็ยังเย็นอยู่นะจ๊ะ คือดูแบบนี้มันจะแข็งแต่จริงๆเวลาผัดไปแล้วเนี่ยมันจะนุ่มและหอมมากนะจ๊ะอ่ะ เราปรุงรสด้วยผงปรุงรสเห็ดหอมนะจ๊ะ อันนี้อาจจะดูออสการ์ใส่เยอะสักนิดนึงนะจ๊ะ เพราะบอกเลยว่าอันนี้เป็นผงปรุงรสที่เราทำขึ้นมาเองจ้า อันนี้คือผงปรุงรสไก่นะคะ ก็ใส่ไป ซึ่งผงปรุงรสทั้ง2สูตรเนี้ยไม่มีเกลือแล้วก็ very low sodium แล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยนะจ๊ะ ใส่ไปได้เยอะนิดนึงนะจ๊ะ ไม่เป็นไรเลยอ่ะโรยด้วยพริกไทย เวลาเราปรุงในข้าวไปเลยนะจ๊ะอ่ะต่อมานะจ๊ะ เราใส่ถั่วลันเตานะจ๊ะ เพิ่มโปรตีนหน่อย แล้วก็มีกุ้งนะจ๊ะ ซึ่ง2อย่างนี้มันสุกมาแล้วนะ แล้วก็มีไข่ไก่ 1-2 ฟองได้เลยจ้ะ แล้วก็จะมีต้นหอมซอยแบบนี้จะซอยเล็กๆนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้เลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวจ้ะเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้ะ อาจารย์ถึงเวลาผัดแล้วนะจ๊ะ ตั้งกระทะติดไฟให้ร้อนนะจ๊ะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปจ้ะ หลังจากนั้นนะจ๊ะ เอาน้ำมันเคลือบกระทะจ้ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป จังหวะนี้คือไฟร้อนนะจ๊ะ ใส่ไข่ลงไปจ้ะ จากนั้นนะจ๊ะ เกลี่ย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 นะจ๊ะ ผัดผัดให้พอแบบเกือบเกือบสุกนะจ๊ะ แต่ยังไม่สุกดีเนาะ เนี่ยประมาณนี้จ้ะ คลุกคลิกนะจ๊ะ ก็เอาข้าวใส่ลงไปเลย ซึ่งข้าวนี้เราปรุงมาแล้วเนาะ ใส่ข้าวใส่กุ้งใส่ ถั่วลันเตาทุกอย่างลงไปได้เลยนะจ๊ะ ยกเว้นต้นหอมเนาะ จากนั้นเร่งไฟแรงจ้ะ แล้วเราก็ผัดได้เลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จังหวะนี้ไข่มันยังดูแฉะๆหน่อยไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนมันแห้งนะจ๊ะ อันนี้ซึ่ง บอกเลยว่า โอ้โห หอมกระทะ แล้วก็เนี่ยเราต้องใช้ไฟแรงหน่อยนะ แล้วก็รสชาติคือ เหมือนมาจากเหลาอะ มาจากภัตตาคาร นี่พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้เห็นแบบนี้นี่ไม่ได้กินคนเดียวนะ กินคนเดียวหมดนี่คือตายแน่ มันเยอะมาก แล้วจ้ะอันนี้ก็กินกันหลายคนนะจ๊ะ ก็นำสูตรแบบอร่อยๆมาฝากนะ เนี่ยมันหอมจริงนะ หอมจริง เราก็ ผัดไปหน่อยนะ ผัดไปนานนิดนึงนะ แล้วเนี่ยพอมันเริ่มแห้งเราก็ใส่ต้นหอมซอยเข้าไป มันก็จะเพิ่มอารมณ์มากเข้าไปอีกนะจ๊ะ คือไฟบ้านเรามันได้แค่นี้แหละ โอ้ยถ้าเราที่บ้านเรามีเตาฟูก็ดี แต่เราไม่มีงานเนี่ยก็ได้แค่นี้แหละ ไฟแล้วก็ ในสากบี้บี้ขยี้ขยี้หน่อย คือหอมจริง อร่อยจริงนะ อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด subscribe ให้ช่อง LIFE GO LEAN ด้วยนะจ๊ะ มาแล้วว่าหอมอร่อยมาก ขอบอก อ่ะ ไปกินละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บาย